สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบานเย็นมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ เรียงปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะ ที่ความยาวเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ เสร็จแล้ว วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาหรือว่าขั้นตอนต่อมาสอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ดึงออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กางให้กว้างๆนะคะ รวบปลายหางนะคะของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานของเส้น ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นหรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนไปทางซ้ายค่ะเนี่ยค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวามือ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ แล้วปลายริบบิ้นนะคะชี้ออกมานะคะ ทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนมาทางซ้าย พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะทำจากเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เฉียงออกมานะคะ ทางขวามือ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางกลีบดอกนะคะ ของเส้นที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ก่อนที่จะดึงให้กระชับ นำเส้นที่เราทำนะคะ ครอบกลวยด้านล่างไว้นะคะ ค่ะ เราก็ดึง เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนของเส้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดตรงกลางนะคะของกลีบดอกนะคะของฐานของเส้นที่เราทำค่ะ ก่อนดึงนะคะให้นำเส้นริบบิ้นนะคะครอบใต้ล่างกลวยนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวา นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางนะคะของกลีบดอกของเส้นที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ก่อนดึงให้เอากลีบดอกนะคะไปครอบกลวยด้านล่างไว้นะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้ออกมาทางขวา จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปตรงขาตรงกลางของกลีบดอกค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาเอาไปครอบครอบกลวยด้านล่างไว้นะคะ ค่ะเรียบร้อย ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ